ฮัลโหลทำคนเอ้ทาสีห้องน้ำใช่ไหมคะ หนูนางฟ้าคนสวย อาจารย์เห็นไหมบรรจงบรรจงเลย ตาพิเศษเห็นมดทำลูกตาคนด้วยนะลูกนะเวลามาจ๊ะเอ๋ อ่า กระถางก็สวยนะสบายชื่นใจมันก็ดูดีอ่ะ ว่างๆได้รับงานหรือเปล่าตอนนี้ลูก ฮะ ได้ทำงานหรือเปล่า
ทำครับ
อืม ดูบรรจงนะทำห้องน้ำไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่หน้ากากกันแต่ก็อยู่ห่างกันคนละเมตรอยู่หรอก ถ้าใส่หน้ากากก็หายใจไม่สะดวกใช่ไหม อืม อืม
โทรศัพท์เราแน่ๆเลย ครับ
อืมอืม
มันโทรหาอยู่บ่จัก
ทำทาสีห้องน้ำสีเขียว อพอสีมีก็ทำให้ให้ญาติโยมที่เอามาถวายปู ปู มันก็เหลือเหลือก็ทำห้องน้ำไป ตัวสีแดงก็เอาไว้ทำทางอื่นเป็นมงคลอย่างอื่นไป สาธุเจ้าภาพ สาธุ
ลงมาแล้วก็เลื่อนหาเบิ่งมันสิมี
ไม่แก่
สวัสดีหน่อยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนูทำงานอะไรอยู่ลูกตอนนี้ปกติ
ก่อสร้างครับ
ทำทำรับเหมาเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอคะรับที่ไหน
อยู่แถวบ้านเราเนี่ยนะครับ
เรารับเองหรือเปล่า
อยู่กับ นางฟ้าคนสวยนะครับ
เหรอคะอ๋อ รับงานรับเหมาก่อสร้างอยู่นะอยู่นี่อยู่ที่ไหนรู้ไหมอยู่เชเป็ด อ่าอยู่เชเป็ดกัน พอดีว่างงานก็เลยมาทาห้องน้ำให้ปู่เขา ห้องน้ำมีอยู่ห้าห้อง มีแต่คนใจดีค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส อุดมด้วยด้วยทรัพย์ด้วยศีลด้วยบารมี ทำด้วยใจ ทำถวาย คือถวายพระถวายเทพถวายปู่ ทำห้องสีห้องน้ำ อืม ค่ะ ห้องน้ำทาสีขาวตัวนี้ก็จะทาสีฟ้า ฟ้าอ่อนๆ ห้องครัวก็ทำไปแล้วนี่ห้องครัวก็ทำไปแล้ว นะคะ ทำไปแต่ยุงก็เยอะเหมือนกันนะ เออถ้าจุดถ้าไม่จุดยุงไม่ได้ ไม่จุดยุงก็ไม่ได้ ทาสีด้วยบรรจง ก็ค่อยทาไป อ่ะอันนั้นก็ปู่อยู่ตรงนู้นนะ หันกล้องไวไป ปู่เดินมาแล้ว <laughs> ปู่กลัวเข้าเข้ากล้อง <laughs> ปู่กลัวมากเลย เขากลัวเข้ากล้องค่ะ สาธุ สาธุค่ะ อ่า สาธุ bye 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 หน่อยลูก bye bye มาหน่อยลูก bye bye เห็นไหม ใจดีทุกคน